แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะไปอัปเดตเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ 22 ตุลาคมนะฮะถือว่าเป็นวันที่ประเทศไทยนั้นเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการกรมอุตุนิยมวิทยาบอกมาแบบนี้วันนี้คุณเนก็เลยใส่ชุดฤดูหนาวมาต้อนรับเลยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
อาจจะดูหนาวหน่อยเพราะว่าตอนนี้ถือว่า
ในสตูหนาวอะ
เข้าหน้าหนาวแล้วคุณผู้ชมก็เชื่อว่าน่าจะสัมผัสกันได้บ้างเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยลดต่ำลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นางสาวกรวีสิทธิชีวภาคนะครับรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุตุนะครับก็บอกว่าขณะนี้พายุโซนร้อนโซเดลนะฮะที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ทะเลจีนใต้ตอนกลางแล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ 24 ตุลาคมแล้วมันก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงแล้วก็สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก่อนที่มันจะเข้าประเทศไทยนะครับก็เลยจะส่งผลให้เมฆปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนืออีสานมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับไม่ถึงขั้นตกหนักแล้วก็มีอากาศเย็นสบายในช่วงวันที่
ค่ะ
24 ถึง 26 ตุลาคมนี้เนื่องจากเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยมีอากาศเย็นปกคลุมเป็นปัจจัยหนึ่งด้วยที่ทำให้พายุสลายตัวไปก่อนที่จะเข้าไทยนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการก็จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันนี้นะครับซึ่งก็ทำให้อุณหภูมินั้นลดต่ำลงนะฮะจะต่อเนื่องมาจาก 2-3 วันที่ผ่านมาประมาณ 23 องศานะครับ โดยในปีนี้นะครับต้นฤดูเนี่ยมีโอกาสที่สภาพอากาศจะแปรปรวนนะฮะต้นฤดูหนาวที่ว่าบางพื้นที่บางจุดเนี่ยอาจจะมีฝนเล็กน้อยนะครับอาจทำให้ประชาชนในภาคเหนือและก็ภาคอีสานเนี่ยที่จะต้องพร้อมดูแลร่างกายให้อบอุ่นหน่อยโดยเฉพาะตามยอดดอยยอดภูนะครับมีโอกาสที่อุณหภูมิจะอยู่ที่เลขตัวเดียวในช่วงเดือนธันวาคมนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หนาวแรกก็คือวันนี้นะฮะกรุงเทพอุณหภูมิลดลงประมาณ1องศาจะอยู่ที่22องศาภาคเหนือภาคอีสานจะอยู่ที่ประมาณ20องศานะครับหรือว่า 18-19 องศาด้วยส่วนบนยอดดอยจะอยู่ที่ 12-13 องศาครับ
ค่ะหลายๆพื้นที่นะคะทั้งทางภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยตอนนี้อากาศเริ่มที่จะเย็นลงแล้วนะคะที่ดอยอินทนนท์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะนำเสนอข่าวไปนะว่าประชาชนนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นไปเที่ยวกันบนดอยแล้วนะคะขณะที่ภาคอีสานเองเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและประชาชนเขานิยมไปเที่ยวในช่วงที่เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ก็คือยอดภูต่างๆค่ะคุณเทค
ครับ
ที่จังหวัดหนองคายนะคะที่อำเภอสังคมก็ขึ้นชื่อในเรื่องของทุ่งนาป่าเขาแล้วก็วิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำโขงนะคะที่คั่นระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาวนะคะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวกันที่อำเภอสังคม มากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะคะที่พักเนี่ยต้องจองล่วงหน้าแล้วนะคุณเทคที่พักเต็มหมดแล้วนะคะอันนี้เป็นวิวในอำเภอสังคมค่ะคุณเทคสวยงามมาก
ครับ อืม
ข้าวเนี่ยกำลังเขียวเลยนะประชาชนเขาก็นิยมไปตั้งเต็นท์รับอากาศดีๆกันในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะซึ่งอุณหภูมิค่ะต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 19-20 องศาเซลเซียสนะคะช่วงเช้าก็จะมีน้ำค้างหมอกลงจัดแทบจะทุกวันเลยค่ะนักท่องเที่ยวก็เลยเดินทางไปเที่ยวเพิ่มมากขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องการที่จะไปสัมผัสธรรมชาติที่เป็นทุ่งนาภูเขาแล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะไปรับประทานทำกิจกรรมกับเพื่อนและครอบครัวกันค่ะส่วนที่พักนะคะตามที่เป็นที่รู้จักในทางโซเชียลเนี่ยตอนนี้ถูกจับจองยาวไปถึงช่วงปีใหม่แล้วนะคะนักท่องเที่ยวบางคนก็อาจจะเลือกไปพักที่พักที่เป็นโฮมสเตย์ที่ชาวบ้านเนี่ยเขามาเปิดบ้านของตนเองให้นักท่องเที่ยวได้มาพักกันนะคะแล้วก็มีการปรับพื้นที่บางส่วนกางเต็นท์แบบนี้เขาเรียกว่ากระโจมใช่ไหมคุณเทค
ครับ
เนี่ยเขาคิดราคาขั้นต่ำอยู่ที่800 บาทต่อคืนนะคะได้บรรยากาศไปอีกแบบซึ่งขณะนี้นะคะอำเภอสังคมโดยเฉพาะที่เขตตำบลบ้านม่วงเนี่ยรับท่องเที่ยวได้ราวๆ 1,500 คนเท่านั้นอย่างที่บอกไปใครที่จะมาพักเนี่ยต้องจองที่พักล่วงหน้าไม่อย่างนั้นก็จะต้องนำเต็นท์เนี่ยมากางในบริเวณที่เขากำหนดเอาไว้ให้นะคะสอบถามนายกอบต.บ้านม่วงนายศิริศักดิ์เบ้าแก้วค่ะบอกว่าที่บ้านม่วงเองเนี่ยก็มีธรรมชาติหลากหลายให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกันไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาป่าเขานะคะซึ่งนักท่องเที่ยวพอเช็คแล้วเห็นว่าที่พักเต็มแบบนี้ก็จะเตรียมเต็นท์เตรียมผ้าห่มเตรียมที่นอนเตรียมปลั๊กไฟมาเองค่ะเพราะว่ามีการจัดจุดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาตั้งกางเต็นท์กันได้แล้วก็มีห้องน้ำเอาไว้บริการด้วยนะคะก็ต้องบอกว่ามาเที่ยวแล้วมาเที่ยวได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนอกจากนี้นะคะก็จะมีโรงแรมบ้านพักอื่นๆที่อาจจะมีราคาสูงขึ้นมาจากกระโจมเล็กน้อยอยู่ที่ราวๆ800 ถึง 2,000 บาทนะคะก็เข้าไปหาที่พักกันได้ก็ใช้ keyword ว่าเพจภูห้วยอีสันหรือว่านอนกางเต็นท์ที่พักบ้านม่วงก็ได้ค่ะถ้าต้องการจะเข้าไปหาที่พักแต่ที่แน่ๆเลยต้องจองล่วงหน้านะคะและตอนนี้นายกอบต.บ้านม่วงบอกว่าใครจองไม่ทันต้องนำเต็นท์มากางเองเนี่ยตอนนี้ต้องเตรียมนำเอาผ้าใบหรือว่าแผ่นพลาสติกเนี่ยมาคลุมเอาไว้ด้วยเพราะว่ามีน้ำค้างลงจัดในช่วงเช้านะคะคุณเทค
ครับ ต้องคุมอีกชั้นหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยวตื่นมาตอนเช้าหน้าเปียกหมดนะครับ
ใช่ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะนะตอนนี้ขึ้นไปชมวิวของแม่น้ำโขงก็ได้มีสกายวอล์กก็มีที่อำเภอสังคมนะคะหลายที่เลยทีเดียวค่ะ
เพราะมันจะซึม ครับ